จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเด็ก8ขวบอยากเป็นแฮร์สไตลิสต์มือหนึ่งของเมืองไทยเหมือนคุณลุงของเขาชื่ออาโลอายุ8ขวบอยู่เรียนปสครับเดดีสอนตามผมให้ครับสอน,น้มาไม่นานนะครับหนึ่งอาทิตย์ครับช้าที่เดดีสอนตามผมให้ครับชอบเพราะว่าได้เงินครับ นี่มาตัดผมให้ใครครับพ่อครับตัดทรงอครับถูกลัอกครับเขาก็เริ่มฉายแววนะครับตั้งแต่เด็กเราก็พอเห็นว่าเขาเริ่มเรียนรู้ได้แล้ว8ขวบมเนี่ย ก็สามารถที่จะตัดผมเล็กๆน้อยๆได้บ้างแล้วอย่างทรงอันเดอร์คัตหรือทรงทูบ็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเริ่มจากการติดกิ๊บง่ายๆนะครับเริ่มจากการใช้ฟันรองแบตรเตอรี่ตัดผมข้างหูอะไรอย่างเงี้ยครับก็เริ่มที่จะตัดได้แล้วใช่ไหมครับลูกใช่ครับเรียนแต่พ้องกันจะดีไม่ยครับ เดี้ีสองเก่งผมก็เรียนรู้เก่ง้วยครับเคยช่วยตัดผมครับซื้อกระบอกฉีดน้ําถือกันไก่ครับแล้วก็ซื้อแบตเตอรีน่นพอเราเห็นว่าเขาเริ่มที่จะจับแบตเตอรี่นแล้วจับกันไก่ได้แล้วนะครับก็ด้วยความปลอดภัยนะครับเราก็ต้องอยู่ดูแลใกล้ชิดแล้วก็เริ่มใช้ให้เขาตัดได้กับคนใกล้ๆตัวครับอย่างเช่นคุณพ่อเขาอย่างเงี้ยครับก็เริ่มตัดมาสองครั้งแล้วใช่ไหมลูกใช่ครับ ต่อพุ่นผมเป็นช่างต่อผมเหมือนดีครับเพราะอะไรครับเพราะว่าตอนเด็กๆด็วิ่งเล่นเลยเห็นดีได้เงินจากการตัดผมก็เลยอยากได้มัง่งก็เลยอยากเรียนนะครับ คิดว่าโตขึ้นแล้วเนี่ยนะครับเขาคงจะต้องเลือกในสิ่งที่เขาชอบหรืออาชีพที่เขาชอบนะครับแต่ทีนี้เนี่ยวิชาชีพช่างตัดผมเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเขาที่หนึ่งก็เริ่มสอนเขาอาจจะเป็นแนวทางเลือกที่เขาชอบอีกวิชาชีพหนึ่งก็ได้ครับโตขึ้นอนาคตของเขาถ้าเขาอยากจะเป็นอะไรนะครับที่หนึ่งก็พร้อมที่จะสนับสนุนเขาตลอดอยู่แล้วนะครับ พ่อเป็นไงมัง่งอุยหลอขนาดนี้ไม่ชอบยังไงเยียบเลยเย้ <Yeah. S 2> ชอบไหมครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ช่องหนึ่งคัดผม